สวัสดีครับวันนี้กับพบครับช่อง Natthawut Channel นะครับวันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้เป็นเส้นมาม่าครับคลิปที่แล้วก็ เป็นเส้นนั้น เส้นเล็กนะครับวันนี้ก็ มีอัน ตับครับตับ แล้วก็ลูกชิ้นสารพัดผัก ผักครับผักผัก ผักครับผัก โอเค แล้วก็มี แคบหมูมานำนะครับแคบหมู สองสองถุงครับ วันนี้ก็ มากินคนเดียวครับเนื่องจาก ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเพราะว่า ฝนตกพายุเข้าครับช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ แล้วก็บ่มีเวลาว่างมาครับ วันนี้ก็ กินเมนูก๋วยเตี๋ยว ร้านแถวบ้านครับ นี่กินคนเดียวอีกเช่นเคยครับ ไม่ต้องรออย่างไร กินครับ อันดับแรกเขาก็ต้องใส่แคบหมูกันด้วยครับ ชิมไป ชิมไปครับชิมไป อุ้ย ใส่บายใส่บาย เอาแมงบลงซะ ลงไปลงไป อืม ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ตามด้วยสิบ อร่อย แซ่บคือเก่าครับร้านเดิม แคบหมูกรอบๆครับ อืม อาจจะได้ยินเสียงลมเย็นๆเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนเพิ่งเซาตกครับ ครับ ตับครับตับ อืม ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อืมอาจสิ บ่ได้คุยนะครับไม่มีคนคุยนะครับอยู่คนเดียวครับ นี่ก็มาถ่ายอยู่หน้าบ้านคือเราครับ อีกเช่นเคย จอบบ่ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว แคบหมูก็น่าจักบาท ครับ กระเทียมก็ วันเอาอยู่แค่หมูนะ อายุอ่ะ
อืม ซึ่งว่ามีคนคุยทำไม
<laughs> ใส่อีกครับใส่อีก กรอบๆจากบาท ปาดเนื้อบนนี้ ครับเนื้อ อืม อืม โคตรอร่อยนะครับ ส่วนน้ำครับส่วนน้ำ อาจจะมีเสียงรถรบกวนนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดทางไงครับก็ ไม่เป็นอย่างนะครับ ถือว่าเป็นเสียงรถผ่านนะครับนี่ครับ ต่อครับต่อ สุดน้ำสุดน้ำ ใส่อีกแล้วจังหวะนี้ เบิดเลย <coughs> ใส่น้ำมันสิ <laughs> ไปดูเพื่อนโทรมาวะ
รับบ่
เออรับรับ อืม
ฮัลโหล เออว่า ฮัลโหล โต้งไปดี
อืม
คันสิคุยเออคันสิคุยกับมันก็ยัง โทรมาใหม่ก็ได้
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
อืม ได้โคตรหลายเลยครับมันนี้ ครับ อืม เนื้อเน้นๆครับ อืม อืม เผ็ดครับกินน้ำมาครับ คำสุดท้ายครับ มอบให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ อื้อหือ เบิดเรียบร้อยครับวันนี้ อิ่มครับสาใจ อัน เดี๋ยวเดี๋ยวครับกินน้ำครับ นะครับนี่ก็มาลงคลิปให้เบิ่งเลยนะครับฝากไปกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนะครับ ถ้าติดตามผลงานผมได้ก็ติดตามผมได้ที่ทาง Facebook ของผมนะครับสีอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีหยังมากมายนะครับ กินอิ่มแล้วก็สิไป หาคิดคอนเทนต์อีกนะครับใครที่ว่าใครคิดคอนเทนต์หยังออกก็ซอยแนะนำมาก็ได้นะครับผมสิเฮ็ดคลิปให้ก็ได้ครับ ช่วงนี้บ่ว่างนะครับเรียนไปนำแล้วก็ มีงานหลายงานค้างก็หลายครับปิดเทอมเรียนออนไลน์ครูก็สั่งงานก็หลายครับอ่ามื้อนี้ก็ พอกันส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ครับ ไปก็ได้ครับสวัสดีครับ ครับ